ผมโหยยอดพุ่งยอด
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เราเราต่อยกันคนดูมาพันหนึ่งทวิตเตอร์ผมมาคนดูพันห้า เดี๋ยวรู้แล้วว่าใครดังกว่าเลยนะ ไอ้นี่เสียงแหบเฮ้ยฝรั่งเหรอ
เฮ้ยฝรั่งฝรั่งว่ะ ต่อไปฝรั่งว่ะเฮ้ยหนึ่งพันเจ็ดร้อยคนพี่
เดี๋ยวเฮ้ยใครอยากดูคอมพิวเตอร์ต่อยท้องอีกนะแชร์กันเยอะเดี๋ยวผมจะบิ้วอีก
คนภูเก็ตเนี่ยคนภูเก็ตหน่อย
คนภูเก็ตนะครับผม พี่เตอร์พี่เตอร์ตอบพี่เต๋เลยคนนี้ ผมไม่รู้เรื่องเลย
มีฝรั่งด้วยนะผม Street Fight Thailand
แค่ถามแต่ผมเป็นกรรมการเอง
Street Fight Thailand นะผม จานแมว
โอเคมานี่ก่อน
เอาโอเค
พี่แมวโคไล
ขอขอขออนุญาตนะครับคนที่อยู่ข้างหน้าช่วยขยับเข้ามาใกล้ๆกว่านี้นิดนึงได้ไหม
สวัสดีครับใครรู้จักพี่คนเมื่อกี้ครับผม
Okay, let's stand here, guys.
พอดีมีคนอยากเข้านี่ข้างหลัง
You speak
มันเต็มแล้วอ่ะ
English, everything okay?
อุ้ย
เอ๊ะ
Okay,
ขยับเข้ามาหน่อยเพราะว่าเจ้าของพื้น
okay, okay. You have Mister Fight on Tour Phuket นะครับ and we are here at Mister Fight on Tour Phuket.
เอาใกล้ๆไม่ ได้
These are our two fighters. May I please ask your name first? What's your name? Tony ชื่อคุณโทนี่นะครับ Where are you from, Tony? มาจากประเทศรัสเซียนะครับ Do you have anything to say to your opponent? มีอะไรอยากจะบอกผู้ชกก่อนชกไหมครับ อะไรนะครับ โอเคครับ โอเค Hey, what's your name? ชื่ออะไรครับผม อีวาน อีวานนะครับคุณอีวานครับ Where are you from, อีวาน
พี่แมวอยู่ซอย
มาจากประเทศรัสเซียเหมือนกันครับ Do you have anything to say to your opponent? มีอะไรอยากจะฝากถึงผู้ชกไหมครับ เอ่อสวัสดีครับขอบคุณครับ อ่าสวัสดีครับ ขอบคุณครับอร่อยมากๆ Thank you very much. Okay, you guys ready? This is boxing rules. So no hitting behind the head, no uh, be- uh, below the belly button. Are we cool? Boxing rules, one round, three minutes. Okay, fight clean. พร้อมไหมครับ
ฟังผมมา
โอ้เข้าใจดีเลย
โอเคครับถ้าผมไม่โง่เลยก็พี่เตอร์ไม่โง่เลยเนี่ยนะอ่ะ คนรวมครับต้น รวม
Face to face face to face เฮ้
ครับผมครับผม
ย เชิญบัก เฮ้ยมีทรงทั้งคู่อ่ะ ใครชอบของนอกคู่นี้ตอบโจทย์ ใครชอบของนอกคู่นี้ตอบโจทย์ เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย ชีวิตดูดีๆนะ โอ้
หมดแล้วพยาบาลรอเลยพยาบาลอ่ะ
One thousand percent โอ้ โอ้
หนึ่งนาทีผ่าน
มีแผลกันแล้วมีแผลกันแล้ว
one minute pass.
เปลี่ยนมุมแล้วผมเปลี่ยนมุมแล้ว จับทุกดอกแต่ทำไมไม่ออกกันเลย เร็วเร็ว ต่อยด้วยต่อยด้วย
บูไฟบูไฟ แปลง่ายๆตรงตัว โอ้ อาจได้เห็นอาจได้เห็นหลับกันนะวันนี้ โอ้ยเริ่มทักทายเริ่มทักทายตอนนาทีสุดท้ายเฮ้ยเฮ้ย แค่ไม่อยากโชว์เองนั่นเอง โอ้ย แน่นแน่นแน่น โอ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่งเตี๋ยวทุกหมัดเลยว่ะ
สามสิบวิสุดท้ายเธอ
หายหายใจไม่ทั่วท้อง
กันเลย
มุมน้ำเงินตาเริ่มปิดแล้วนะครับผมแต่เขาก็ยังสู้อยู่
สิบวินาทีสุดท้ายเก้า
Ten minutes ten minutes
เจ็ด
หก second ten second
ห้า สี่ สามสองหนึ่ง
How was the fight? How did you feel? Yeah, good. Good fight?
Yeah, good fight.
Okay.
Thank you, thank you, bro.
Thank you, bro. เขาบอกว่าเขาก็สนุกนะครับ ขอขอบคุณผู้ชกด้วยนะครับ You have anything to say? How was the fight?
Uh, he's good. Good fighter.
อ่าเขาบอกผู้ชกของเขาเก่งนะครับอ่าแล้วก็นี่เป็นการชกครั้งแรกกับเอ่อทางทีมมิสเตอร์ไฟนะครับ รู้จักเอ่อทางรายการมิสเตอร์ไฟได้ยังไงครับ How did you know this event?
อร่อยมาก
ครับผมโอเคโอเคขอบคุณนะครับ Thank you, thank you, thank you ครับ
โอเคโอเคครับผม เริ่มเลยครับ อ่าพักชมสิ่งที่น่าสนใจ
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าลืมนะวงอินสิพูด